เรากำลังจะเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระ รักษาระเบียบ ไม่คุยไม่เล่น
เวลาแปดนาฬิกา
อ่าสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคน อันนี้ครูใหญ่ก็มีเรื่องมาประกาศให้นักเรียนทราบอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือช่วงนี้ก็ใกล้งานวันลอยกระทงแล้วนะครับ ทางโรงเรียนของเราก็ได้จัดกิจกรรมหนุ่มสาวลอยกระทงนะครับ ถ้านักเรียนคนไหนที่มีความสนใจนะครับก็ให้มาสมัครได้ที่ห้องชั้นป หก ในกลางวันนี้นะครับสำหรับผู้ที่ชนะเลิศครูก็จะมีทุนการศึกษาให้นักเรียนนะครับ และเรื่องที่สอง ที่ครูจะประกาศในวันนี้ก็คือ เป็นวันที่ตรวจสุขภาพนักเรียนนะครับ สำหรับชั้นป สี่ ป
ค่อยๆวิ่งก็ได้ลูกเดี๋ยวจะล้มนะ อืมดีใจอะไรมาเนี่ยฮะ หน้าตั้งมาเชียว
พรุ่งนี้เขาจัดงานลอยกระทงครับแม่ ก้องจะไปเต้นครับ
หืมตัวแค่นี้นะเต้นเป็นกับเขาด้วยเหรอลูก ไหนไหนไหนลองเต้นให้แม่ดูหน่อยสิ
วันนี้มาโชว์อะไรครับ
เดาะบอลประกอบเพลงครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะแสดงอะไรให้คุณครูดูคะ
ผมจะมาเต้นครับ
เต็มที่เลยครับลูก เชิญเลยครับ
เด็กชายก้อง ทำไมหนูเต้นแบบนี้ล่ะ หนูเต้นเหมือนผู้หญิง เหมือนตุ๊ด เหมือนกระเทย
ครับ ครูให้หนูเต้นไม่ได้นะครับ เพราะหนูว่าเต้นเหมือนผู้หญิง หนูต้องเต้นให้แข็งแรงเหมือนเด็กชายนิกรู้ไหมครับ
เด็กชายก้อง หนูเป็นอะไรคะ ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว ทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อนล่ะคะ
ผมอยากเต้นครับ
ไม่ได้นะครับครูบัว ยังไงผมก็ไม่อนุญาตให้เด็กชายก้องขึ้นเต้นนะครับ ครูบัวก็รู้ไม่ใช่หรอครับ ว่ากติกาการประกวดต้องเป็นการแสดงของเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเท่านั้น แต่เด็กชายก้องดูท่าทางตุ้งติ้งเหมือนเด็กผู้หญิงนะครับ มันผิดกติกา ครูบัวไม่อายหรอครับ ที่ต้องให้คนอื่นมาดูการแสดงของเด็กที่เป็นกระเทย เห็นแก่โรงเรียนบ้างเถอะครับครูบัว
<laughs>
<laughs>
เมื่อกี้นะคะนักเรียนก็ได้ชมการแสดงจบกันไปครบทุกการแสดงแล้วนะคะ ต่อไปนี้เนี่ยเราจะเป็นการประกาศผลรางวัลนะคะ ทุกคนอยากรู้กันหรือยังคะอยากรู้ตื่นเต้นกันแน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศผลหนุ่มสาวลอยกระทงนะคะ เอ๊ะ ยังมีอีกหนึ่งการแสดงนี่คะ
ดิฉันเชื่อว่าทุกคนเกิดมาไม่ว่าชายหรือหญิง มีสิทธิเท่าเทียมกัน แต่ตอนนี้มีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่ทุกคนกำลังมองข้ามไป เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เป็นและไม่อยากเห็น แต่ทุกคนคงลืมนึกไปว่าเขามีชีวิต เขามีหัวใจเหมือนกับพวกเรา แล้วทำไมล่ะคะทำไมเราถึงไม่เปิดโอกาสให้กับสิ่งสิ่งนั้นบ้าง ต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงของเด็กชายนาทีก้องไพริน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ได้เลยค่ะ
ดีใจอะไรมาเนี่ยฮะหน้าตั้งมาเชียว
ที่โรงเรียนเขาจัดงานลอยกระทงครับแม่ ก้องจะไปเต้นครับ
แหมตัวแค่เนี้ยเต้นเป็นด้วย
เด็กชายก้องทำไมหนูเต้นแบบนี้ล่ะ เต้นเหมือนผู้ ผู้หญิงเหมือนตุ๊ดเหมือนกระเทยใช่ไหมคะ
คือ